สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยบนสูตรที่สิบนะครับผมเลขดับหน่วยบนสูตรที่สิบแนวทางย้อนหลังสิบสองงวดด้วยกันนะครับดูแบบพร้อมกันนะหน่วยครั้งที่สองคูณด้วยสามนะครับผมหน่วยครั้งที่สองคูณด้วยสามนะครับ สี่ สาม สิบสองนะครับสิบเจ็ดมกราได้สองเป็นเลขดับหก สาม เก้า ห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มาหนึ่งกุมภาเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับหก สาม ศูนย์ เจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มาสิบหกกุมภาแปด สาม ยี่สิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับหก หก ศูนย์ สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาหนึ่งมีนาแปด สาม ยี่สิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับหก ห้า สาม แปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับ สี่ไม่มานะครับผมวันที่สิบหกมีนาแปด สาม ยี่สิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับหก สี่ สอง สองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาหนึ่งเมษาสอง สามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับหก สอง เจ็ด ศูนย์หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับแล้วก็วันที่สิบหก เมษาสาม สามเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับหก เจ็ด แปด เจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับสองพฤษภาสาม สามเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับหก สอง เจ็ด สองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับวันที่สิบหกพฤษภาแปด สาม ยี่สิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับหก ห้า เจ็ด เก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาหนึ่งมิถุนาห้า สาม สิบห้าได้ห้าเป็นเลขดับหก เก้า เจ็ด สองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มานะครับสิบหกมิถุนาสาม สามเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับหก แปด หก หนึ่งหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับผมและก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ